สวัสดีค่ะFC แฟนเพจฟอร์ดไก่พระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย วันนี้ด้านหลังไก่ก็จะเป็นเจ้าสีส้มหล่อๆเท่ๆ เรามาชมรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นนะคะ DBL Sport นะคะ4คูณ4ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,059,000 บาทนะคะ เป็นออโต้6 สปีด ให้พละกำลังสูงสุด 170 แรงม้านะคะ เป็นชุดแต่งชุดหน้า ตัวใหม่ของเราเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุด Victor นะคะ มาใหม่หล่อๆ เท่ๆ อีกหนึ่งทางเลือกของ FC Ford นะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบชุดแต่งแบบไหน เรามาเลือกหาชุดแต่งได้กันเลยนะคะ ที่พระนครมีรถให้เลือกเยอะมาก เรามาดูกันนะคะว่าชุด Victor ของเรามีอะไรบ้างนะคะ ด้านบนนะคะ ด้านบนจะเป็นสกู๊ปทรงฟิต ตัวนี้จะเป็นม้านะคะ สีแดงนะคะ ตัดเฉดกับสีส้ม เป็น two-tone สีดำนะคะ ตัวนี้เป็น two-tone แล้วก็เสริมความมีมิติแล้วก็หล่อให้กับเจ้ารถ สีส้มของเราคันนี้นะคะ ในส่วนของ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้ากันชนหน้าของเรานะคะ จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนใหม่เป็นชุด Victor นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่มาใหม่ เป็นชุดใหม่เลยนะคะ ออกแบบมาใหม่เลย ลูกค้าสามารถ request ได้นะคะ อยากได้สีเดียวกับตัวรถสีดำหรือเราทำสีให้ได้นะคะ ชุด Victor ของเขาก็จะมีกันชนด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีกระจังด้านหน้าที่ออกแบบมาใหม่ แบบเท่ๆหล่อๆเลยในชุดของ Victor นะคะ ตัวนี้ก็จะออกแบบมาให้เท่มีไฟ3ดวงด้านหน้า มาพร้อมกับ ที่เป็นช่องระบายอากาศนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรังผึ้งของเรานั่นเอง ช่วยในเรื่องของระบายช่องลมในห้องเครื่องของเรา มาพร้อมกับไฟด้านหน้านะคะ ไฟของเราก็จะเป็นไฟ เจ้าสี่เหลี่ยมด้านหน้าเล็กๆ2ดวงนี้ ก็จะเป็นไฟใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้เหมือนเป็นไฟหรี่นะคะ มาพร้อมกับ คิ้วนะคะ ในส่วนของคิ้วด้านข้างของเรานะคะ คิ้วล้อก็จะเป็น คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วเรียบนะคะ เป็นตรงใหญ่ๆ เหมือนเจ้าแรปเตอร์เลยนะคะ ในส่วนของคิ้วเราใหญ่ๆ เท่ๆเลยมาในชุดครบเซตของชุด Victor นั่นเองนะคะ ในส่วนของเจ้ารถคันนี้นะคะ เราทำการยกสูงให้ถึง 2 นิ้วนะคะ จับคู่มากับแม็กใหญ่ๆ ยางใหญ่ๆของ Cross Leader นะคะ ตัวนี้ใหญ่แล้วก็ ดูยางแบบ Big Size Oversize เลยนะคะ ขนาดซีรีส์ยาง 33คูณ12.5 แม็กขอบ 20 จะเป็นแม็กซี่ Y นะคะ สีดำของ A Vampire เป็นยอดนิยมนะคะ ตอนนี้เท่ๆ แล้วก็หล่อแล้วก็ big size จริงๆเลยนะคะ เหมาะกับเจ้ารถคันนี้มากเลย ในส่วนของด้านข้างนะคะ ในชุดของ Victor จะมีกาบข้างนะคะ ตีคู่มาให้ทั้งหมดซ้ายขวานะคะ 4 บานเลย มาในเซตของเขาในชุดของเขานะคะ ในชุดของ Victor นะคะ เรามาดูทางด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ในส่วนด้านหลังเราก็จะครอบฝาปิดแผ่นท้ายกระบะนะคะ FORD ฟอนต์สีแดง ตัดเฉดกับสีดำนะคะ เว้นเว้าโลโก้ แล้วก็กล้องถอยนะคะ ในส่วนนี้ก็คือลูกค้าก็ใส่มาเสริมความมีมิติแล้วก็หล่อเท่ให้กับเจ้ารถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมทางด้านในกันบ้างนะคะ ในส่วนของรุ่นDBL Sport นะคะขับ 4 เรามาชมภายในกัน ในส่วนของภายในของเจ้าสปอร์ตนะคะ ก็จะมีพวงมาลัยของเราเป็นไฟฟ้า multifunction ของเราก็คือเป็นไฟฟ้านะคะ มาพร้อมปุ่ม push start มาพร้อมกับจอนะคะ จอกลางเป็นจอ Sync 4A ของเรานะคะคำสั่งเสียงภาษาไทย เชื่อม Android Auto Apple CarPlay มาพร้อมกับเชื่อม Ford Pass ของเรานะคะ สั่งสตาร์ทรถง่ายๆ เกียร์ของเราอัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ มาพร้อมกับปุ่มปรับ 4 wheel ในส่วนของ4คูณ4นะคะ ตัวนี้ก็คือ 170 แรงม้าหล่อๆ เท่ๆนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังในรุ่นของสปอร์ต เอกลักษณ์ของสปอร์ตปั๊มโลโก้ตรงเบาะหนังเลยสำหรับแฟนเพจนะคะ ที่ชื่นชอบในชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นชุด Victor ชุด Y หรือจะเป็นชุดเหล็กฮัมเมอร์ทักแชท add ไลน์เมมเบอร์ไลน์ขึ้นหรือโทรมาที่เบอร์ 064-541-1745 ที่เพจฟอร์ดไก่พระนครนะคะ ไก่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของฟอร์ดไก่ด้วยนะคะ วันนี้ชมรอบคันกันต่อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Give it to me like.
I love you.